ละ
แล้วก็ ให้ทุกคนรักในเรื่องของขวดพลาสติก
ค่ะ
อะไรเงี้ย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะเดี๋ยวเชิญด้านนู้นได้เลยค่ะ อ่าฮะ
อ่าผมกฤษดานะครับจากเบนซ์ตลิ่งชันนะครับแล้วก็แอตตาออโต้เฮาส์นะครับวันนี้ก็
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เอ่อนัดวัดจากแดงนะครับมาบริจาคขวดนะครับขวดเนี่ย ก็คือ เรานำมาจากน้ำที่ลูกค้าทานนะครับ แล้วก็รวบรวมมาเพื่อที่คัดแยกขยะแล้วก็ส่งไปทำประโยชน์นะครับก็คือไป รีไซเคิลให้เป็น ผ้าไตรจีวรนะครับก็อยากจะเชิญชวนนะครับทุกท่านที่สนใจแล้วก็เห็นกิจกรรมนี้นะครับให้ช่วยกันร่วมกันแยกขยะนะครับเพื่อที่จะส่งขวดพลาสติกเนี่ยไป
ค่ะ
ทำให้เกิดประโยชน์นะครับดีกว่าเราไปทิ้งรวมกันแล้วก็ไม่เกิดประโยชน์ใดๆนะครับก็ช่วยเรื่องของลดโลกร้อนได้ด้วยนะครับ ก็เรียนเชิญทุกท่านครับช่วยกันคนละนิดคนละหน่อยครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุกท่านมากเลยนะคะค่ะ
ครับผม